คำชะโนด ดินแดนลี้ลับของพญาศรีสุทโธ มีตำนานเล่าว่าพญาศรีสุทโธ พญานาคผู้มีฤทธิ์ได้เกิดข้อขัดแย้งกับพญาแถน เทพแห่งฟ้า ความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นสู้รบกันทำให้โลกมนุษย์ได้รับผลกระทบ น้ำท่วม ฟ้าผ่า ภัยธรรมชาติทุกชนิดเกิดขึ้น ท้าวเทพยดาผู้ยิ่งใหญ่จึงลงมาระงับศึก และแบ่งเขตปกครอง ให้พญาศรีสุทโธครองใต้น้ำ ส่วนพญาแถนครองแผ่นฟ้าและโลกมนุษย์ พญาศรีสุทโธจึงเลือกคำชะโนดที่อุดรธานีเป็นที่สถิต คำว่าคำหมายถึงป่า ชะโนดคือพันไม้โบราณที่พบได้ยาก และสิ่งมหัศจรรย์คือ แม้คำชะโนดจะลอยอยู่บนบ่อน้ำลึก แต่ไม่เคยถูกน้ำท่วม ไม่เคยจมหาย คนท้องถิ่นเชื่อว่า นี่คือนครของพญานาคที่ซ่อนตัวจากสายตามนุษย์